สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งผลหวยนะครับล่าสุดออกนะครับ5 7 5 7 8 1 7 1นะครับแล้วก็83นั่นนะครับเนาะซึ่งที่ผมเคยทำมาก่อนๆหน้านี้นะครับก็คือจะนำในตรงนี้นะครับจับบวกกัน นี่เลยครับหลักหมื่น หลักพันหลักร้อยจับบวกกันนะครับ ตรงนี้นะครับในงวดนี้จับบวกได้6นะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลัก10ล่างจับบวกกันนะครับตรงนี้ก็ได้6นะครับเนี่ยผมก็เลยย้อนไปดูนะครับเอามาสักประมาณ4งวดนะครับก็งวดที่ผ่านๆมานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับงวดที่แล้วนี่ มาแต่ตัวเด่นนะครับเนาะเนี่ย เสียดายนะครับเนาะเด่น1ทั้ง1ทั้ง8นะครับ1กับ8ก็มานะครับแต่ไปจับคู่นี้ ก็พลาดไปนะครับเนาะมันมานะครับมันมาออกนะครับซึ่งในหลักร้อยเนาะผมไม่ได้เขียนลงไปนะครับก็ในงวดนี้นะครับมาแต่ตัวเด่นนะครับแต่2งวดก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงให้ไปนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับงวดที่แล้วนี่ก็เป็น6 7เนาะนี่นะครับเป็น6กับ7นะครับผมก็เลือกนะครับนี่ ก็ตั้งแต่ปี40เนาะนะครับเนาะถึงปี52นะครับมันบางทีมันอาจจะเยอะไปก็ได้นะครับเนาะสถิติย้อนหลังมันหลายปีไปนะครับเนาะนะครับเนี่ยไม่เหมือน2งวดนี้นะครับ เนี่ย มันในปี6นะครับปี6แล้วก็ปี5นี่ นะครับก็เนี่ยในงวดก่อนหน้านี้นะครับที่ออก935นะครับ90เนี่ยนะครับซึ่งในงวดเนี้ยนะครับบวกกันก็ได้9นะครับตรงนี้ก็ได้9เนี่ย ผมก็เลยเนี่ย นำสถิติที่มันออกเนาะ นี่นะครับ ก็0มา2งวดนี่ก็ใส่1เนี่ย0มา2งวด3มา2งวด4มา2งวดนะครับแล้วก็9มา2งวดเนี่ย นะครับก็เลยในงวดนั้นนะครับจับบังเอิญว่าจับเนี่ยจับให้ไป90นะครับก็มานะครับผลก็ออกนะครับ90เนี่ยนะครับเนี่ยเด่น3ก็ยังมานะครับ เนี่ยแล้วก็ในงวดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในงวดที่ออก4 7 5 7 9เนาะ ในงวดนี้นี่ จับดีๆนี่เสาเข้า3ตัวเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับในงวดนี้ก็เป็น7กับ7เนาะนี่นะครับ ในงวดนะครับที่ออก475นะครับก็ ในงวดของวันที่1กันยายนนะครับเนาะซึ่ง ก็เอาผลนี่แหละนะครับผลวันที่16นี่นะครับก็จับบวกกันมันตรงนี้ก็ได้7นะครับ จับตรงนี้ก็ได้7นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ยก็สถิติเหมือนกันนะครับ4มา2งวดเนี่ย1นะครับ 4 มา 1 2 งวดนะครับก็เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในแนวทางนะครับของสูตรนี้นะครับเนี่ย ก็เลยในงวดล่าสุดเนี่ยก็ได้66นะครับซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ มีงวดไหนมาบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ใครเข้ามาดู ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับก็สามารถพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเนาะนะครับเม้นเข้ามานะครับเนาะก็มันจะมีปี วันที่16 นะครับทับ5ทับ58ก็จะเป็นออก0 0 1 1 4 2 1ล่างจะเป็น38นะครับในงวดถัดมาก็เลขที่ออกนะครับ8 8 1 6 5แล้วก็จะมีวันที่16ทับ12ทับ61นะครับ ก็ออก3 5 6 5 6 4ล่างก็จะเป็น62ส่วนในงวดถัดมานะครับเลขก็8 6 7 0 2เนาะ แล้วก็จะเป็นในงวดของวันที่1เมษายนนะครับปี63ก็จะออก0 5 1 0 9 5นะครับล่างก็คือ22ก็ผลในงวดถัดมาก็ออก6 5 6 7 2 4แล้วก็ในปีล่าสุดนะครับ1กุมภาพันธ์ปี64นะครับงวดปีนี้นะครับออก9 1 2 3 0 7นะครับแล้วก็97ในงวดถัดมานะครับก็ออก603นะครับแล้วก็39นี่แหละครับเอามาแค่4งวดก็พอนะครับเพราะว่ามันก็จะมีปี45อยู่นะครับมันสถิติมันเยอะไปนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับเหมือนงวด เมื่อกี้นะครับเนาะนี่มันไปปี4นะครับเยอะไปนะครับเพราะว่ามันนานแล้วเนาะนะครับตัวเลขนะครับก็เอางวดที่ใกล้ๆปีนี่แหละนี่ครับเนี่ย64 63 61นะครับ58นี่แหละเอาประมาณนี้นะครับก็จะ มาดูสถิตินะครับเนี่ย ก็ดูตรงนี้นะครับซึ่ง เอาเป็นนับกันไปเลยนะครับเนี่ยเลขที่มันออกนะครับโดยที่ไม่นับเอาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาแค่หลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะครับนี่ โดยที่ยังไม่เอาหลักร้อยก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ ก็ ที่มาเยอะเนาะก็จะเป็น6นะครับ6มา3งวด1 2 3งวดนะครับ มาเยอะๆนี่ไม่ค่อยมานะครับเนาะแล้วก็จะเป็น ตัวไหนอีกนะครับแล้วก็จะเป็น0เนาะ0มา1 2 แล้วก็จะเป็น2เนาะ2มานี่มานี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น7เนาะ7 1 2ส่วนที่มานะครับมาอย่างละ1นะครับก็จะเป็น1 1 2 1 2 3 1 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นี่นะครับก็อย่างละ1เนาะ นี่แหละครับก็ ลองนำไปจับกันดูนะครับตัวเด่นๆนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้ามันให้มาเยอะนะครับมันไม่ค่อยมานะครับ ในงวดก่อนเนี่ยผมก็ตัดทิ้งไปอยู่6นี่นะครับ6นะครับ6ให้มาก็ไม่ใช่ให้มาสิ6มา4งวดเลยนะครับมันมาเยอะแล้วเนาะ นะครับมันก็คงไม่มาต่อนะครับในงวดที่แล้วนี่ผมก็เลยตัด6ไป นะครับในงวด ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ที่มาเยอะๆนะครับ1 2 3นั่นนะครับเนาะมาเยอะมันก็ไม่มาหรอกนะครับเนาะมันมาเยอะแล้วนะครับมันอาจจะไม่มาหรือจะมาก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับเนาะนะครับก็ เดี๋ยวลองจับดูนะครับเดี๋ยวลองจับดูนะครับ ลองจับไปดูนะครับเอางวดนี้เนาะมาจับนะครับ ก็เปรียบเทียบกันกับงวดนี้ จับไปนะครับลองเอาที่มันมา2งวดเนาะอันนี้ก็ งวดที่แล้วก็เป็น6เนาะงวดนี้ก็6ก็มานะครับหรือว่างวดนี้จะมานะครับ ผมตัดไปก่อนเลยนะครับเนาะมาไม่มาก็ตัดไปเลยนะครับนะครับ ก็จะเหลือ0 2 7เนาะ ก็อาจจะจับไปนะครับ0 2 0 7เนี่ยนะครับ07นี่ ตามจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ นะครับงวดที่แล้วนี่เฉียดนะครับให้ทั้งบนทั้งล่างเฉียดเลยนะครับ แล้วก็ถ้า จะเป็น2นะครับ2 2เป็น2ไหนได้บ้างนะครับก็จะเป็น2 0นี่แหละนะครับ เอาหรือจะเป็น7นะครับ7 7ลองเอาลองตัวข้างบนนี้นะครับมาจับกับข้างล่างดูนะครับเนาะเอาอันนี้จับข้างบนนี่แหละ นี่นะครับข้างบนจับสลับกันไปสลับกันมานะครับนี่เดี๋ยวจะจับ3ตัวไปเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะโชคดีถูก3ตัวก็ได้นะครับอาจจะเพิ่ม6ไปด้วยก็ได้ก็ดีนะครับเนาะ หรือจะมาจับกับข้างล่างนี่ นะครับ จับกับข้างล่าง ถ้าจะมีโอกาสนะครับ ก็จะเป็นนะครับ2ผมชอบ2อย่างวันนี้นะครับ ชอบ2 2ในดีนะครับ ก็จะเป็น28 29เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะไม่ต้องไปจับเยอะนะครับถ้าจะถูกนี่ก็ซื้อตัวไหนก็ถูกนะคนจะถูกนะครับไม่จำเป็นต้อง ซื้อเยอะนะครับ ยังไงก็ ขอให้นะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในสูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครชอบศูนย์เนาะนะครับอาจ จะ ไปชนกันนะครับกับในสูตรลับเนาะนี่นะครับ เนี่ยถ้าคิดว่า0จะมานะครับก็อาจจะเป็น04 05นะครับตรงนี้ไม่มี2นะครับตรงนี้ไม่มี7นะครับเนาะก็จะเหลือแค่ชุด0นะครับเนี่ย0405นะครับก็ลองนำไปจับนี่ครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็มันคล้ายกันกับในสูตร20 ปีแล้วนะครับเนาะ นี่สูตรนี้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับ0550นะครับก็ลองนำไปจับนะครับดูนะครับเผื่อจะ โชคดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับถ้าถามผมนะครับเน้นตัวเดียวนะครับเผื่อจะโชคดีนะครับก็ชอบตัวนี้ เดี๋ยวนะครับดูก่อน ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับถามผมชอบตัวไหนชอบตัวนี้ นี่นะครับ ตัวเดียวกันไปเลยนะครับตัวเดียวไปเลยนะครับเนาะนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับหรือถ้าท่านไหนไม่ชอบก็ลองนำไปจับนี่แหละนะครับยังไงก็ต้องมานะครับ0 2 7เนี่ยนะครับ ถ้าถามผมตรงเนี้ยนะครับชอบที่สุดก็คือ2นะครับ2นะครับ รูทวิ่ง2นะครับหรือจะ ใครชอบ0ก็0นะครับก็แล้วแต่นะครับเนาะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็ผิดถูกผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่แต่มันก็จะมีในงวดก่อนหน้านี้นี่ เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมลงให้นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับมันก็จะมีปี54อยู่นะครับที่บวกกันได้66นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเหมือนในงวดที่ผ่านๆมาเนาะนะครับเนี่ย ในงวดเนี้ยนะครับจับดีๆก็เข้า3ตัวเลยนะครับ ก็ลองนำไปจับนะครับลองนำไปเปรียบเทียบดูนะครับผมคิดว่ามันก็พอมีจะมีโอกาสอยู่ นะครับไม่มากก็ น้อยนะครับเนาะก็ผิดพลาดประการใดยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในงวดที่แล้วมันก็ใกล้เคียงนะครับเนาะ18 17 17 18นะครับ19นี่นะครับก็เสียดายนะครับไม่ได้เอาตรง มันมาตรงหลักร้อยเนาะนะครับเนี่ยในงวดที่แล้ว ทั้ง7แล้วก็3เนาะผมก็เลยมันไม่มีในตรงนี้นะครับ เนี่ยผมก็เลยนับ ไม่เลยจับใส่นะครับ ก็ ในงวดนี้มันก็มีครบหมดทุกตัวเนาะนะครับเนี่ย 8ก็มีนะครับ5ก็มี6ก็มี6ก็ยังมาในหลักร้อยอีกนะครับผมคิดว่า ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ6ก็น่าจะ ไม่มานะครับในงวดนี้นะครับหรือจะมาหรือเปล่านะครับ นะครับก็งวดที่แล้วมันก็ไม่มาเนาะเนี่ย6นะครับ6มาตั้ง4งวดนะครับ เนี่ยแถมยังงวดที่แล้วก็แถมยังมาในหลักร้อยเหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็ตามนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ ขอให้โชคดีนะครับนี่ก็ลองนำจับเนี่ยงวดที่แล้วก็ยังมาเนี่ย4ตัวนะครับก็ยังมา2ตัวอยู่นะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ